สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อาจจะมาอัปเดตมังงะเรื่องจากศัตรูสู่ทาสรับใช้ในตอนที่ 83 กันเลยนะคะ ก็ไปเริ่มกันเลยค่ะ ถ้าอ่านผิดตรงไหนก็ขออภัยจริงๆนะคะ จะบอกว่าซานย่าพาเชลยกลับมาจากคูน้ำทองหรือ ใช่ขอรับว่ากันว่ามีเชลยคนหนึ่งเป็นเชลยประมูลราคาสูง คงไม่บังเอิญขนาดนั้นมั้ง เป็นจ่าเทียนไปงั้นหรือ เอาเข้ามาให้ข้าเชยชมใกล้ๆในตำหนักซิ ทางซานย่านั่นข้าจะไปดูให้รู้ด้วยตัวเอง ขอรับ ท่านแม่ทัพหรือทำไมเขาถึงถูกขายให้ทาวเวอร์ล่ะ ที่นี่ทำไมถึงมีแมลงพิษเยอะขนาดนี้ล่ะ หัวหน้านี่โหดเหี้ยมเกินไปแล้ว เชลยด้านในเป็นพวกที่ข้าจ่ายหนักประมูลมา ในเมื่อท่านทำเพื่อหัวหน้าก็จะยึดทรัพย์ไว้เป็นส่วนตัวไม่ได้หรือเปล่า จ่ายหนักหรืออย่างนั้นมันเท่าไหร่ล่ะ ข้าจะจ่ายให้ท่านสองเท่าเลย ท่านผู้เฒ่าตัดใจไม่ลงถึงเพียงนี้ไม่ใช่ว่าจะใช้ข้าทาสผู้นี้ทำประโยชน์อย่างอื่นหรอกนะ เกิดความไม่วางใจหรือ หัวหน้าอย่าแคลงใจ ข้าไม่คิดคดต่อท่านหัวหน้า เอาเขามา พาเชลยผู้นั้นออกมาให้ท่านหัวหน้า นับว่าเจ้ารู้ความ จัดการทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วส่งมาให้ข้าที่สวนลูกแพร จันเทียนไปในที่สุดเจ้าก็ตกมาอยู่ในมือข้า ข้าบอกแล้วไง ยังไงเสียเจ้าก็หนีไม่พ้นฝ่ามือข้าหรอก พวกเราสองคนน่ะนะ เป็นพรหมลิขิต เฮ้ ถึงอย่างไรข้าก็เป็นผู้มีพระคุณช่วยชีวิตเจ้านะ ทำไมเจ้าถึงไม่ทำสีหน้าดีๆให้ข้าล่ะ เกรงว่าเจ้าจะไม่รู้สินะ ทุกปีก็จะมีคนตายภายใต้น้ำมือท่านผู้เฒ่าซานย่าผู้นั้นไม่10ก็ต้องมีสัก8เลยล่ะ ถ้าหากไม่ใช่ข้าช่วยชีวิตเจ้า เจ้าก็คงถูกเขาทรมานทั้งเป็นจนตายไปแล้ว เปาปู้ผิงตอนนี้อยู่ในตำหนักเจ้าสินะ ในสนามรบเปาปู้ผิงถูกพิษเฉพาะของทาวเวอร์ ข้าทำได้เพียงแค่มองตามเขาถูกเย่อิงพาตัวไป ช่วยอะไรไม่ได้ ไม่อยู่ เขาเป็นชายชาตรีอกสามศอกขนาดนั้นจะมาอยู่ในตำหนักข้าได้ยังไง อย่างมากก็ส่งไปเป็นข้าทาสชั้นต่ำเท่านั้นแหละ ปฏิกิริยาของเจ้าต้องเล่นใหญ่ขนาดนั้นเลยหรือ ตอนนั้นเจ้าจับเปาปู้ผิงมาไม่ใช่เพื่อกระตุ้นให้ข้าปรากฏตัวหรือไง อย่างนั้นในเมื่อตอนนี้ข้าอยู่ที่นี่แล้ว เจ้าคิดว่าเจ้าควรปล่อยเปาปู้ผิงไปได้แล้วมั้ง ไม่ได้ เขาต่ำต้อยขนาดนั้นแล้วยังกล้าละโมบเขาอีก แล้วก็เอาเขาไปแขวนไว้บนปากเจ้าอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่ายังไงข้าก็ปล่อยเขาไปไม่ได้ จะเก็บเขาไว้ข้างตัว ให้เขาเป็นชายบำเรอของข้า จะข่มเหงทรมานเขาทุกวัน ชายบำเรอ เจ้าคงไม่ ข้าตามร่องรอยของผงชาดมาถึงเมืองหลวงของทาวเวอร์ สารเทียนไปทิ้งไว้นั่นแหละ คงจะถูกเย่อิงจับไปหรือเปล่า ในห้องมีคน เทียนไป ใคร ทำไมถึงเป็นเจ้าล่ะ เอานะคะ ก็จบไปที่เรียบร้อยนะคะ ส่วนเพจผู้แปลก็ที่เห็นอยู่หน้าจอเลยเนาะ ถ้าใครอยากอ่านเองนะคะ ก็สามารถมาอ่านได้ที่ Facebook เลยนะคะ วันนี้แอดก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้แอดด้วยนะคะ